มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พีระพันธุ์เผยสาเหตุเลือกลดราคาแก๊สโซฮอล์ 91 นายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยความคืบหน้าการลดราคาน้ำมันเบนซิน 2 บาท 50 สตางค์ต่อลิตร การประชุมคณะรัฐมนตรี โดยมีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน นัดล่าสุดซึ่งเห็นชอบให้ช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่ม แต่นายกรัฐมนตรีได้ให้กระทรวงพลังงานกลับไปทำแผนเพื่อเสนอครม.อีกครั้งใน 2 สัปดาห์ ซึ่งมาตรการลดราคาน้ำมันเบนซินครั้งนี้จะลดเฉพาะแก๊สโซฮอล์ 91 นะคะ เบื้องต้นตั้งใจจะลดให้อัตรา 2 บาท 50 ต่อลิตร ส่วนจะลดตามที่ตั้งใจไว้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาด้านต่างๆ สาเหตุที่เลือกลดราคาน้ำมันเฉพาะแก๊สโซฮอล์ 91 เนื่องจากมีเนื้อน้ำมันราคาที่ต่ำสุด ทั้งนี้ก็เพื่อให้รัฐรับภาระน้อยแล้วก็ระยะเวลาสั้นที่สุด ขณะเดียวกันก็มีประชาชนเติมแก๊สโซฮอล์ 91 อยู่มากพอสมควร และผู้ใช้ส่วนใหญ่ก็คือรถจักรยานยนต์ เบื้องต้นคาดว่ากรอบระยะเวลาจะเท่ากับดีเซล คือ 3 เดือน ผู้บริหารกระทรวงพลังงานทุกท่านมีความรู้ความสามารถ แต่ที่ผ่านมาอาจจะติดขัดเรื่องของอุปสรรคในข้อกฎหมาย ซึ่งผมจะเข้ามาแก้ไขหรือจะออกกฎหมายใหม่เพื่อให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จากค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้รับการช่วยเหลือโดยเร็วที่สุด นายพีระพันธุ์กล่าวค่ะ พีระพันธุ์เผยสาเหตุเลือกลดราคาแก๊สโซฮอล์ 91 ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ